จากเด็กผู้หญิงในวันนั้นมาเป็นผมในวันนี้ คือเราไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแค่ขอเป็นตัวเองก็พอแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ยันฮีฮีลใจไม่ใช่แค่รักษาแต่เรารับฟังค่ะ รายการที่จะพาทุกคนทำความเข้าใจกับตัวเองทำความรู้ใจกับคนอื่นผ่านมุมมองของจิตแพทย์ และคนที่เคยมีประสบการณ์ในการก้าวข้ามผ่านจากเพศที่ตัวเองเกิดมาเป็นเพศที่เป็นตัวของตัวเราเอง คุณจิ๊กภูมิวรินทร์ค่ะ
ครับหมอสวัสดีครับ
ในมุมมองของคุณจิ๊กเองเนี่ยค่ะ การข้ามเพศสำหรับคุณจิ๊กคืออะไรคะ
การข้ามเพศสำหรับผมนะครับหมอก็คือการที่เรารับรู้ตัวตนว่าเราเป็นอะไรเราเป็นใครแล้วเราเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วเรายอมรับในตัวเองเนี่ยว่าโอเคฉันรู้สึกว่าใจฉันเป็นผู้ชายอะแต่ฉันอยู่ในร่างกายผู้หญิงเพราะฉะนั้นก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างนะครับเพื่อตัวเองทางเลือกมันก็มีไม่มากมันก็คือต้องเข้าสู่กระบวนการการข้ามเพศครับ
ความรู้สึกแรกเลยตอนที่คุณจิ๊กรู้ตัวค่ะ
ครับ
เราอะอยากที่จะเป็นตัวของเราเองมากกว่านี้
ฮะ
มันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ผมเชื่อว่าหมอเป็นจิตแพทย์หมอต้องเคยเจอแน่เลยว่าส่วนใหญ่ทุกคนเริ่มตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นวัยตั้งแต่แบบ5ปี10ปีหรืออะไรก็ตามผมก็เป็นประมาณอย่างนั้นนะครับหมอเราจะรู้ตัวตนว่าเราอยากที่จะเป็นเพศนี้จากการใช้ของใช้การแต่งตัวหรือการเห็นสิ่งของอะไรเวลาเราไปเดินห้างกับพ่อกับแม่เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันชอบของเล่นแบบนี้ฉันไม่ได้ชอบของเล่นแบบนี้ฉันชอบการแต่งตัวแบบนี้ฉันชอบสีโทนนี้ นั่นแหละครับมันคือแต่เราไม่สามารถนิยามว่า อ๋อนี่คือการจะไปเป็นทอมเหรออ๋อนี่คือการจะไปเป็นทรานส์แมนหรือนี่คือการจะไปนำสู่ไปเป็นเพศอะไรเหรอมันก็แค่เป็นแบบแค่ไลฟ์สไตล์เฉยๆ
งั้นอะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นที่คุณจิ๊กตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการข้ามเพศค่ะ
น่าจะเป็นการที่เราต้องทนอยู่กับอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเองมากๆอะหมอมันก็เลย เริ่มรู้สึกว่าแบบมันอึดอัดใจเนาะบางคนแค่เป็นสิวอะหมอยังอยากจะไปเลเซอร์สิวเลยหมอถูกไหมแต่เนี่ยมันกลายเป็นว่าแบบนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องสิวอะ
ใช่ ค่ะ <laughs> ร่างกาย
มันเรื่องของอวัยวะ อัตลักษณ์มันไม่ใช่ตัวเราเลยมองกระจกกี่ครั้งก็ไม่ชอบเลยในเมื่อมีโอกาสหมอผมต้องใช้คำว่ามีโอกาสมีโอกาสก็คือมีเงินไหมพอทำแค่ไหนล่ะเข้าถึงข้อมูลได้มากแค่ไหนตอนนั้นมีโรงพยาบาลอะไรให้เลือกได้บ้างความสะดวกสบายในการแบบหาแหล่งข้อมูลมันยากสมัยผมพอมีโอกาสก็เลยเริ่มเลยผมว่าน่าจะตั้งแต่แบบมหาลัยอะครับ
งั้นกระบวนการแรกเลยขั้นตอนแรกตอนที่สมัยคุณจิ๊กเนี่ยเข้าสู่กระบวนการข้ามเพศคืออะไรคะ
ครับ ครับ ผมว่าก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับว่าต้อง พบจิตแพทย์ก่อนแน่นอนอยู่แล้วผมว่าการที่เรารู้ตัวเองอะแต่มันไม่มีใครแบบ confirm นี่ว่าเอ้ยสิ่งที่คุณรู้มันเป็นแค่ความคิดแค่ชั่วขณะหรือเป็นแค่ความรู้สึกหรือเปล่าว่ารู้สึกว่าคุณไม่ใช่ เพศอย่างที่คุณเป็นคือคราวนี้เราก็ต้องการผู้เชี่ยวชาญทางจิตวิทยาว่าฉันใช่ไหมเพราะว่าอะไรครับถ้าเราไปผ่าตัดอะไรออกไปอย่างเช่นมดลูกรังไข่
อืม
มันจะเอากลับคืนมาไม่ได้หรืออวัยวะเพศมันก็เอากลับคืนมาไม่ได้เพราะฉะนั้นมีหมอเนี่ยแหละครับที่คอยช่วยเหลือว่าการรับรู้ตัวตนของคุณเป็นยังไงแล้วหมอก็จะช่วยฮีลใจด้วยว่า
อืม
สิ่งที่คุณเป็นมันไม่ใช่สิ่งที่แย่หรือสิ่งที่ผิดผมเคยคุยกับจิตแพทย์เขาบอกว่ามันไม่ใช่ gender disorder นะมันเป็น gender dysphoria ใช่ไหมครับ
ใช่เมื่อก่อนคอนเซปต์คือ
ครับ
disorder คือเขาก็จะมองว่าคนที่ข้ามเพศเนี่ยมีความผิดปกติเป็นโรคหรืออะไรบางอย่างแต่ว่าต่อมาเนี่ยมันดีขึ้นค่ะมันมีการปรับปรุงมีการพัฒนามาเรื่อยทางการแพทย์ของเราก็ต้องอัปเดตทัศนคติด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ ใช่หมอแล้วมันเกี่ยวกับคนไข้ด้วยว่าผมอ่ะก็เป็นผู้หาข้อมูลคนหนึ่งแล้วพอเราไปค้นเจอว่าสิ่งที่เป็น gender disorder คำว่า disorder มันดูรุนแรงกับชีวิตมากคือกูผิดปกติขนาดนั้นเลยเหรอเพราะเปลี่ยนศัพท์ก็ดีขึ้นโอเคขึ้นกับการ
ดีขึ้นเยอะนะ
ยอมรับในสังคมยอมรับตัวตนความดูแบบฉันก็ไม่ใช่คนที่ผิดปกติทางจิตถูกไหมครับหมอ
ใช่
อืม
ณวันนี้ไม่ใช่ละเมื่อก่อนมันยังเป็นก็เลยกลายเป็นกำแพงที่ทำให้หลายๆคนน่ะ
ครับ
ไม่ได้อยากที่จะข้ามเพราะว่าไม่อยากรู้สึกว่าตัวเองผิดปกติ
การเข้าถึงข้อมูลการให้ข้อมูลสมัยก่อนคนแบบเราเนี่ยอาจจะโดนตรีตาว่าผิดเพศก็ผิดจากเพศที่เขาเห็นว่าเราเป็น
เนี่ยแหละค่ะก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ยันฮีของเราอะค่ะมีศูนย์ข้ามเพศขึ้นเพราะว่าเรามีวัตถุประสงค์ที่จะสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับคนที่เข้ามารับบริการเข้ามารับคำปรึกษาค่ะเขาสามารถที่จะเข้ามาตั้งแต่ยังสับสนอยู่ยังไม่มั่นใจยังกังวลยังลังเลค่ะแล้วก็เข้ามามีพื้นที่ที่เขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้จริงๆค่ะและเราก็จะรวบรวมตั้งแต่จิตแพทย์คุณหมอที่จะดูแลเรื่องของการใช้ฮอร์โมนคุณหมอที่จะดูแลเรื่องของการผ่าตัดต่างๆรวมถึงการดูแลติดตามอาการหลังจากที่รับการรักษาบำบัดต่างๆแล้วให้คนไข้เนี่ยไม่ได้เดินบนเส้นทางนี้อย่างเดียวดายค่ะ
ครับ ก็ดีใจมากนะครับที่มีศูนย์ข้ามเพศเกิดขึ้นอย่างที่ผมได้เคยบอกหมอไปเนาะการเข้าถึงข้อมูลใดๆแต่ผมรู้สึกว่าแบบด้วยความที่ว่าเป็นศูนย์ข้ามเพศเนี่ยมันไม่ใช่สำหรับชายข้ามเพศมันสำหรับหญิงข้ามเพศด้วยมันคือการดูแลอย่างครบวงจรผมรู้สึกว่ามันจะเป็น community ที่สำหรับคนข้ามเพศที่เธอไม่ต้องเลือกว่าเอ้ยเป็น trans man ต้องอยู่แผนกนู้นเป็น trans woman ต้องมาอยู่แผนกนี้ผมรู้สึกว่าดีใจกับน้องๆรุ่นใหม่ที่สามารถ เข้าถึงการรักษาเข้าถึง community ตรงนี้เข้าถึงข้อมูลแล้วก็เข้าถึงทีมแพทย์ที่มีการจัดไว้แล้วว่าเอ้ยคุณต้องมาหาอะไร1 2 3 4แล้วก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยครับ
ก็สำหรับใครนะคะที่ยังสับสนหรือว่าลังเลอยู่หมออยากที่จะบอกว่าไม่แปลกอะไรเลยที่เราจะยังรู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะว่าการข้ามเพศเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการตกผลึกอะค่ะ มันสามารถค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ ตรงนี้ยืนยันว่าจะรับฟังอย่างตั้งใจแล้วก็ช่วยประคับประคองกันไปให้สุดทางค่ะ คุณจิ๊กคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณจิ๊กมากๆเลยที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะแล้วก็ความรู้สึกนะคะ
ครับ ครับก็ขอบคุณคุณหมอเช่นกันนะครับที่ให้โอกาสเนี่ยมาแชร์เรื่องราวเล็กๆน้อยๆเนี่ยเกี่ยวกับตัวผมหรือการข้ามเพศหรือเกี่ยวกับจิตแพทย์เนี่ยให้น้องๆหรือผู้สนใจฟัง
เรื่องของจิตใจเนี่ยคุยกันวันเดียวไม่จบแน่นอนค่ะ เจอกันต่อ EP 2 นะคะ กับยันฮีฮีลใจไม่ใช่แค่รักษาแต่เรารับฟังค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ